ห้าข้อควรรู้หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมากับความรู้ดีๆ ที่ทางออนซิรินอยากส่งต่อให้กับลูกค้าทุกท่าน ทางโครงการได้เลือกใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาในการก่อสร้าง เราเลือกใช้อิฐมวลเบาตราเพชร ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าวัสดุโครงสร้างทั่วไป ในส่วนของการออกแบบนะคะ ทางโครงการของเราได้มีการออกแบบบ้านให้อยู่ในรูปทรงสมดุลทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเลยนะคะ ไม่ให้มีการยื่นปีกไปด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไป ทางโครงการได้มีการออกแบบเสริมเหล็กตามหลักการโครงสร้างแบบต่อเนื่อง เชื่อมต่อกัน ให้เป็นโครงสร้างเดียวกัน รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการแยกคาน เสา พื้นแบบ flatting เพื่อหลีกเลี่ยงการแยกตัวของโครงสร้างเมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือน ในการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหว สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแรงเพียงอย่างเดียว แต่คือความเหนียวของวัสดุ เหล็กที่เหนียวจะสามารถยึดตัว บิดตัว หรือเสียรูปได้มากก่อนที่จะขาดออกจากกัน ซึ่งทางโครงการได้ใส่ใจในการออกแบบตัวบ้าน มีการพิจารณาจอยระหว่างส่วนบ้านกับพื้นที่โรงจอดรถ เพื่อป้องกันปัญหารอยแตกร้าว และลดความเสียหายจากการกระแทกระหว่างตัวโครงสร้าง และที่สำคัญโครงการออนซิรินได้ออกแบบภายใต้มาตรฐานการออกแบบ มยผ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ทับ หนึ่งสามศูนย์สอง หกหนึ่ง ที่ว่าด้วยการออกแบบอาคารต้านทานการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว ดังนั้นลูกค้าทุกท่านสามารถมั่นใจได้เลยค่ะว่าทางโครงการออนซิรินของเราได้ใส่ใจในการเลือกวัสดุตั้งแต่การออกแบบรวมไปถึงการก่อสร้าง เพื่อส่งมอบบ้านที่ดีที่สุด และมาตรฐานที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ ทางออนซิรินต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจกับทางออนซิรินเสมอมา ขอบคุณค่ะ